Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ออร่าพาทุกคนมาเดินนะคะ วิวริมชายหาดนะคะ ที่นี่เรียกว่าสกาบ้านะคะนู่นข้างหลังเราเป็นชายหาดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเดินได้กี่กิโล <laughs> ตีไว้หกกิโลนะคะ อีกหนึ่งมุมจุดชมวิวทุกคนสวยมากเลยนู่นดูน้ำนะคะ สีฟ้าสีครามเราพาเดินลงมา โอ้ยน้ำตรงนู้นนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใสมากเลยอ่ะ เราไม่ได้แบบมีชุดมานะคะแค่ลงไปว่ายน้ำเล่น ทุกคนดูทรายดิแบบ ทรายมากอ่ะ โอ้ยสวยจังเลย ทรายสวยมากเลยนะคะ แล้วน้ำใสมากด้วย เราพาทุกคนมานั่งแวะทานอาหารนะคะ และนี่คืออาหารเราค่ะทุกคนค่ะ อะโวคาโด on toast นะคะ ของคุณผู้ชายน่าทานมาก เสร็จแล้วทุกคน track เดินของเราวันนี้นะคะ หกจุดห้า กิโลค่ะทุกคน แล้วเป็นยังไงคะวิวสวยไหมนะคะ เดินไปนะคะ แล้วก็คุยกันไปนะคะ ก็ก็ออกกำลังกายไปด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ